สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพามาชมความคืบหน้าของโครงการ Valhalla นะคะ โครงการนี้จะเป็นโครงการบ้านชั้นเดียวค่ะ ที่ตั้งของโครงการจะอยู่ที่ทับใต้ ซอย หนึ่งร้อยสิบสอง ก่อนถึงตลาดน้ำสัมพันนามค่ะ ตอนนี้แต่ละหลังสร้างไปถึงไหนแล้ว วันนี้แอดมินมีคำตอบมาให้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าบ้านหลัง เอ สอง กันแล้วค่ะ หลังนี้นะคะสร้างเสร็จไปมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวบ้านโดยรวมนะคะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ในส่วนของสระว่ายน้ำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และได้ตกแต่งเรียงกระเบื้องเป็นคำว่าออวิลล่าค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการวางท่อระบายน้ำค่ะ ติดตั้งที่ล้างตัวและเดินท่อประปาข้างรั้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านหลัง เอ หนึ่ง กันแล้วค่ะ หลังนี้นะคะสร้างเสร็จไปแล้วมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตอนนี้นะคะจะอยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งรั้วกั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมหลังต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านหลัง เอ ห้า กันแล้วค่ะ หลังนี้นะคะสร้างเสร็จไปแล้วกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงขึ้นโครงสร้างนะคะ และเตรียมเทพื้นบ้านค่ะ สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากร่วมธุรกิจนะคะ หรืออยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เพจบ้านหัวหินเพื่อการลงทุนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดระวังคนลอกเลียนแบบแผนธุรกิจและการตลาด โปรดสังเกตโลโก้ของบริษัทให้ดี เพื่อให้มั่นใจต้องออนวิยา พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดเท่านั้น